เริ่ม
ถ่ายเลยสิบบาทแค่นั้นครับสิบบาทแจกได้ทั้งกลุ่ม
ครับ ตีนะแคมเปอร์จำไว้เดี๋ยวกูจะออกแล้วไม่ใช่อะไร
เขาเรียกอ่านสุภาพชนครับ
เฮ้ยเฮ้ยบ้าเฮ้ยถ่ายไหมน่ะ
ตามมารองเท้า
อัดไหมอัดไหมอัดไหม
ไม่เอาครับ
ไม่อัดละ
ไม่เอา
ไปเถอะ
บ้าไม่อยากไม่อยากออกเดี๋ยวแม่งไปแท็กแคมเปอร์เดี๋ยวเขาอ่านกันหมดละ
วิเตอร์วิเตอร์แททู
ไปดิแคมเปอร์สอนหนาว
รองเท้ารองเท้านะครับวิเตอร์แททู
เฮ้ยพี่
อันนี้
คุกเข่าคุกเข่า
โอ้ยเรื่องถอดจ้า
ก่อนเข้าร้าน
กันหาย
เออ
เอ๊ะกันหายกันหาย
เออ
เฮ้ย
กันหาย
ใครจะหายใครมาขโมยของเรา
เอา เอาวางไว้ตรงนี้
พวกมึงใช่ไหมพวกมึงใช่ไหม
ไหมปั่นแล้วไปซื้อ
กันหายครับเขาเรียกกันหาย
นี่การวางรองเท้านะต้องเอาไว้ตรงนี้ นี่
คุณไม่ต้องได้ไหมอะไรไม่อะไร
ชื่อร้านเราอะไรนะ
วัดวิเตอร์
วิเตอร์แทททูครับพี่
ครับวิเตอร์แททูครับ
ขอรบกวน
ขอวันนี้ครับขอวันนี้ครับ
มา
อยู่ตรงนี้เสมอ ไปถ่ายรูปวิดีโอตรง
ใช่น้ำแข็งแข็งหน่อย เยอะ
เฮ้ยเอาตังค์มาซื้อพี่ซื้อโค้กสองขวด
ไอ้สัตว์ หมด
กินอะไรน้ำอะไร
เฮ้ยไม่หมดเลย
โค้กโค้ก
กินน้ำอะไร
กินโค้กกินโค้ก
แพนต้าแพนต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งหน่อย กินน้ำอะไร
เฮ้ย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวถามกินน้ำอะไรกินน้ำ
โค้ก กินโค้ก
เฮ้ยกินน้ำอะไร
ผมก็บอกว่าอยู่กินโค้กพี่บูม
น้ำแดงน้ำแดงก็ ไว้ใจ
เนี่ยพี่ผมบอกว่าผมกินโค้ก
กินน้ำ อะไรก็ได้แล้วแต่ฮะ
เนี่ยช้าแล้ว
ไปแพนต้าแพนต้าแพนต้า
เฮ้ยพี่มันไม่อร่อยเลย
ผสมกันเลยเออ
แม่งเอาเอาทุกรสเอาทุกรส
ถ่ายเลย แพนต้าแพนต้า
อ๋อ
ดูดิสัตว์จ่ายกี่บาทอะ
พอพอพอพี่พอพอเออทุกรส ชิบหายแล้วขี้แตกก็ว่าวันเนี้ย
ไม่รู้วันนี้ผมเมา
เอาไอ้ดง
ลาลาทำอะไร
ตัวต่อเนาะ
ลาเป็นไร
บ้าว่าเอา
ลานั่งลานั่งลานั่ง
ไม่รู้เรื่องเด้งมาถ่ายหน่อยดิ
นั่งนี่ลานั่งด้วยกันเรา
นี่เหลือนี่เนี่ยเฮ้ย
มันร้อนอากาศมันร้อน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไปครับ
โอ้โห หนักเลย เหลือนี่อีกเนี่ย เล่นหน่อยปะ
ไปได้
เยอะน้ำน้ำแข็งยังไม่พอ
ลานั่ง นอนนอนนอน เออนอนในกลัวเฮียอะไร
ไว้ใจเลย
เฮ้ยเฮ้ยนอนก่อน
ไปจ่ายตังค์
บางคนหาว่าผมมาขโมยมั่งอะไรมั่งหาว่าผมเป็นหัวขโมย
เฮ้ยมีตังค์เว้ย
ว้าวไม่ใช่เกเรไม่ใช่คนเกเร
กูมีตังค์ เดี๋ยวนั้นพวกกูไม่กล้าทำแบบนี้หรอกไอ้เหี้ย
หาว่าพวกผมมาขโมยอะไรมั่ง
ครับกูมีตังค์
มาขโมยผมผมตามที่บ้านจริง ขโมยจริงระวังไว้
ไอ้ปื้มไม่จับได้ขนาดนี้พอแล้ว
ไป
พอ
จ่ายตังค์เลยเก็บไว้
บ้าเปล่าเย็ดแม่เด็กลงไปแล้วส่งโค้กเอ้าโค้กเฮ้ยพี่กบนอนได้ป่าวะ
ยืนล้อเลยบ้าเหรอ เรามาจากรายการมิสเตอร์แท็กทู
โอ้โห
ผมนี่ขอรบกวนด้วย
ไอ้สัตว์บอกเลยนะ
เริ่ม
มา
แล้วขอจากการ
เริ่มมากินกับพวกพี่กูเลย
จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ จ่ายตังค์เลย พอพอ
เฮ้ยพี่
จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์เลย จ่ายตังค์เลยก่อนที่พี่เขาจะเอาปืนออกไปยิงเรา
รีจอยรีจอยบอกเลยรีจอย ว่า
อะไรพี่ อะไรพี่ ไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่ามีให้สิบบาทแล้ว
เป็นโอวัลตินตลาดแบ็คทองเลยไอ้เหี้ยแปดบาทแปดบาทครับแปดบาทแปดบาทครับพี่ไม่ต้องทอนพี่พี่ผมให้เลยผมให้
ให้เลยพี่ต้องทอนเลย
ผมให้สิบบาทเลยพี่ไม่ต้องทอนเซเว่นสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ผมไม่รัก
ผมไม่ได้มาป่วนเลยพี่
จริงพี่
ผมไม่ตังค์จ่าย
สวัสดีเซเว่นก่อน
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
เซเว่นสวัสดีค่ะ
ผมไม่ได้มาป่วนเลยพี่
เซเว่นสวัสดีครับ
หน้าเขาด้วยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่น
เซเว่น
เฮ้ยเอารองเท้าเลย
ไป
เดี๋ยว
ไปเร็ว เฮ้ยพี่โอ้โหแม่ง
เป็นไงบาทนะ แปดบาทแปดบาท
พี่ผมขอถุงนะ
เดี๋ยวขอขอกูดูอยู่ไรมา
อย่าเล่นอย่าเล่น
ไปพี่
เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย
เอ๊ะเพราะผมมีตังค์นะที่ทำแบบเนี้ย
กูมีตังค์
ดูแต่ละคน
เดี๋ยวเอาเกมมาก่อน
พอเหรอ
อายเขาชิบหายเลย พอแล้ว
ก็น้ำสั่ง